ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังไปไหนครับ
คุณกำลังไปพาเรียวเอากล้องค่ะ
ไปทำ แล้วพาพี่เดียวไปทำอะไรนะ
พาเรียวไป
ไปปุ๊ ปุ๊ที่ไหนครับ
ที่ ที่ตรงพีบายค่ะ
เหรอครับอ๋อแล้วไปยังไงครับ
โรงเรียนอะไร
อืม โอเคนี่เหรอนี่ครับพี่เดียวนี่คือพี่เดียวนะครับ อ่ารีบมาแล้วครับ ไป let's go นี่เราอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นเทนค่ะ
แล้วเราต้องไปชั้นไหนครับ
ชั้นล็อบบี้ค่ะ
ล็อบบี้เหรอครับล็อบบี้อยู่ตรงไหนครับชี้ให้หน่อยครับ
เย้
ไหนอืมโอเค
ได้ที่ถ่าย number สิ
อันนี้ number ถ่ายให้แล้วครับกำลังลงไปอืม โอเค กำลังไปไหนนะ
โอ
จะไปไหนนะ
ดี
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนครับ
ไปวนทีตายค่ะ
ทำอะไรนะครับทำอะไรนะครับ
ไปวนทีตาย
อืมทุกเช้าเรามาทำอย่างนี้ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้ไปเดินเล่นโอเคไปกับใครบ้างครับ
มาเดินเล่น ไปกับ daddy กับพี่เดย์
อ๋อโอเคเขียนได้ดีนะครับเขียนได้ดีนะครับ โอเคไปกับใครบ้างครับ
ไปกับ daddy กับพี่เดย์
อ๋อโอเคเขียนได้ดีนะครับเขียนได้ดีนะครับ โอเคครับถ้าชอบต้องอะไรนะช่วยอะไรนะ
ช่วย
กดไลค์เปล่า
กดไลค์
อ่าฮะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
โอเคบ๊ายบายครับ